คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในดวงรายวัน สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน อังคารที่สาม มิถุนายนสองห้าหกแปดวันนี้จะตรงกับวันพระนะครับวัน ขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสงงูเล็กนะครับชนะสามนุษย์ผู้ชายนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของ คนที่เกิดตั้งเจ็ดวันสีนำโชคเลขนำโชคนะครับคนที่รับชม ทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เจาะลึกนะฮะในเรื่องดวงชะตาของคุณและวันนี้ใครที่ร่วมดูดวงกับอาจารย์ก็เท่ากับว่าได้ร่วมบุญด้วยเพราะว่าอาจารย์จะนำรายได้บางส่วนนะครับ มาซื้อของบูชาครูนะครับวันนี้อาจารย์ทานมังสวิรัติเพื่อเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศและก็นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายนะฮะเสริมดวงเสริมชะตา นะใครที่สนใจนะครับสามารถ ติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok นะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ได้เลยนะซึ่งนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะนะครับ สีนำโชคนะฮะดึงดูดโชคลาภในวันนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นสีฟ้าและเป็นสีเสริมดวงด้วยสีคู่มิตรนะครับ อ่าส่วนสีที่นะครับ โดดเด่นเรื่องความรักจะเป็นสีส้มสีที่ ดึงดูดในเรื่องของนะอำนาจวาสนาจะเป็นสีแดงสีที่ห้ามใช้ก็คือสีเหลืองอ่อนนะครับผมเลขนำโชคได้แก่เลขสามเลขหกเลขแปดเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กับคลิปของอาจารย์นะขอให้บุญญาบารมีนะฮะครูบาอาจารย์ขอจงเปิด นะให้มีโชคลาภนะครับและมีความสำเร็จที่คุณปรารถนาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ได้ไพ่โอ้หก ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะจะประสบความสำเร็จจะมีผู้ใหญ่คอยอุ้มชูอุปถัมภ์นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะที่ติดติดขัดขัดเรื่องปัญหาการเงินก็จะดีขึ้นการลงทุนมี โชคลาภนะครับผมสุขภาพวันนี้ให้มันดูแลร่างกายทานน้ำเยอะๆนะครับความรักคนโสดวันนี้จะได้เจอคู่ที่ต่างวัยนะครับ นะคนที่มีคู่วันนี้นะครับความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับ สวดมนต์ไหว้พระและอย่าลืมถวายน้ำพระกันด้วยนะครับผมท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่นะสิบไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นโอ้โหวันนี้แบกเยอะเลยนะครับงานมาดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้กิจการของคุณนั้น จะได้รับเงินทองมาพอสมควรนะครับต้องรู้จักวางแผนนะสุขภาพวันนี้ให้ระวังอาการปวดกระดูกปวดเอวนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณแบกภาระเอาไว้เยอะเลยก็เลยไม่อยากที่จะ เปิดใจนะครับคนที่มีคู่วันนี้คุณดูเครียดๆนะความรักมีโอกาสพัฒนาไปได้ต่ออยู่แล้วละครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็จัดหิ้งพระให้โล่งๆด้วยนะครับ นะก็จะดีเลยนะจะได้ดึงดูดโชคลาภมาได้บ้างนะครับการงานปังๆวันนี้ท่านที่เกิดวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ Judgment วันนี้กิจการงานของคุณนั้นให้ระวังปัญหาที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆนะครับแล้วก็ทำบุญกันด้วยการเงินก็เช่นกันในวันนี้ให้ระวัง นะครับนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ สุขภาพนะวันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆที่จะเข้ามานะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้อาจจะมีความรักเก่าๆนะครับหรือว่าคนเก่าๆจะกลับมาคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆอาจจะมีปัญหากันเข้ามาอีกนะครับว่ามันต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระปางไสยญาตินะครับและหมั่นทำบุญหมั่นสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้ นะครับเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาได้บ้างนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ นะฮะหกดาบกิจการงานของคุณนั้นนะฮะวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะฮะอุปสรรคและปัญหานั้นจะคลี่คลายไปหมดแล้วนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะปัญหาด้านการเงินก็จะมีโอกาสคลี่คลายไปได้นะครับสุขภาพวันนี้ให้ดื่มน้ำเยอะๆบำรุงร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดวันนี้คุณมีโอกาสสมหวังนะครับนะดีใจด้วยคนที่มีคู่วันนี้ถ้าเจอปัญหาต้องค่อยๆเคลียร์ปัญหากันก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืมไปปล่อยนกปล่อยปลานะฮะ สักสิบเจ็ดตัวนะครับหรือสิบสองตัวก็ได้นะครับก็จะดีท่านที่เกิดในวัน นะครับ พฤหัสบดีครับวันนี้ได้ไพ่ The Lover นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะจะได้รับรางวัลหรือการจะประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้รับเงินเป็นก้อนนะครับนะก็จะดีเลยนะ สุขภาพนะครับวันนี้บำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะเลยนะครับเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่มีคู่วันนี้ความรัก นะจะสมหวังแฮปปี้มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับสวดมนต์เยอะๆนะครับแล้วก็จัดดอกไม้ถวายพระด้วยก็จะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ King of Cup วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับสิ่งดีๆนะครับมีผู้ใหญ่คอยมาดูแลนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินคล่องมือดีนะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้เนาะให้มันดื่มน้ำบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็มักจะได้รับความรักดีๆเข้ามานะครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักจะสมหวังแฮปปี้มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง รำพึงนะครับและสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะครับนะก็จะสมหวังนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โหราชาดาบวันนี้กิจการงานของคุณต้องระมัดระวังการมีปัญหามีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะฮะกว่าจะเก็บเงินได้ก็ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของ การเจ็บป่วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การมีปากเสียงกันคนที่มีคู่วันนี้ความรักระวังการทะเลาะหรือการมีปากเสียงกับ แฟนของเรานะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำความสะอาดหิ้งพระดูแลหิ้งพระกันให้ดีๆด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ